อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อหรือจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะกำลังแดดก้าหน้าดำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าววันนี้ก็มาติดตามรับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นก็ก่อนสิมาเบิ่งมาชมมันแม่ใหญ่จันดาบ้านนาจักสิเป็นจังใดครั้งแรกในชีวิตชีวาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้ก็สิมาพา เอฟ ซี มาเบิ่งผู้กลมันกับมันพ่อแม่พี่น้องเนาะดกหรือหนาทำใดเนาะหัวเพิ่นเสียบเมี่ยนตามเพลงบ่ได้มีหืดมียาผุยใช่พ่อแม่พี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยบาทนี่นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูเป็นจังใดมันแม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายทำอยู่เรื่อยๆแต่บ่มีหยังใส่เนาะธรรมชาติอากาศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทำงานการเกษตรที่ก่อนถ่ายทำบ่คือหมู่ดอกบ่ได้ออกข้างนอกบ่ได้ไปทางเมืองเนาะนี่เด้ผู้เพิ่นกลมันกล่าวเด้อเพิ่นสร้างีเตี้ยเพิ่น
สบายด จิวบ่ได้ดอก
<laughs> แก้เชื่อใช่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แดนฮอดออนซ่อนมาเล่นน้ำเพิ่นออนซ่อนหัวมันเพิ่นใหญ่
ก็เลยกลช่อยเนาะ
ออนซ่อนเพิ่น
โดยก็บ่ขอบใจเพิ่นอยู่แม่พี่น้องเอ้ย
จะจะ
แก้เสือใช่เลยบาทนี่ว่ามาเอาติ๊บข้าวมาชานมันบ่ชานซะติ๊บข้าวไปกลมันช่อยโอ้ยอันนี้ก็พ่อตาเพิ่นหากลงมาแต่เถียงเอาสบายดีเด้อพ่อตา
สบายดี
โดยเจ้าฮ้อนเดชอยู่บ่เลย
บ่
จ้างถามเนาะผู้ถามก็ได้ถามมาบ่เนาะแต่ละฮ้อนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเราประชด
พออยู่พอแข่งอยู่
เอ้ยโหดโพชงเจ้ากับช้างมาด่างแท้ <laughs> ช่องใจไม่ได้ตบแต่ไป <laughs> แต่ไป <laughs> เพิ่นดูเพิ่นดูชักอยู่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชงเชื่อเพิ่นก็ได้ผมมอมมาแม่มเนาะพอตา <laughs>
ทำไมไหมครับ
เอ้ ยเนาะกระดังเดดก้าหน้าเหี่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งดูปาดเตอมันเจ้า
เห็นบ่ จุดขึ้นนี่
เนาะหัวยาวคาดลาดขาวอาดลาด
โอ
โอ้้ย
ผมว่าคอยสิพยายามพูดตัวนี้ก่อน
แม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ทางเตี้ยเพิ่นกาพากันมาที่เฮือนเฮ็ดชานแล้วก็บ่ได้อยู่คุมุกคุมุมเพิ่นมาเพิ่นก็ชานติบข้าวติบน้ำเพิ่นอยู่บ่คือเถียงเพิ่นผู้มาเห็น ขวดแม่ใหญ่จันดาขวดมันเพิ่นก็มาขวดน้ำนี่พี่น้องเอ้ยจักแดดเนาะโอ้ยโพดโพแก้เสือใส่ เดี๋ยวเพิ่นก็บ่ยากหรอกพ่อแม่พี่น้องนะน้ำก็อยู่ใกล้ๆนึงเดี๋ยวเพิ่นก็ลงไปมุดเองค่ะน้ำก็น้ำขี้เป็ดซ้ำพ่อแม่พี่น้องเลยเป็นดินจนขุ่น
น้ำคือเจ็ดตัว
เย็นบ่
อย่างนี้อย่างนี้
โดยโอ้เย็นพอนะ แหน่พ่อแม่พี่น้องมันบ้านเมืองหมู่ก็แบบนี้อยู่บ่เนาะบ่เป็นหัวปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีหืดมียาฉีดปุ๋ยไปนึงก็บ่ได้ใส่เนาะ อ้าเต้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซ้ำนี่แหละเนาะประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง คิดว่าเพิ่นสิบ่เป็นหัวสิดอก เออดึก
ได้เอ็ดนี่
เอ้ย
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
โหได้นี่
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โหใหญ่จีโร่นี่
มาติดตามรับชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อืม โอ้โหพอมันดึกอ๋อ เฮ้ย
มันบริสุทธิ์อยู่
ยังอีกอยู่โอ้ยเนาะดึกดีดี มันยังแบบนี้เนาะนี่
จักจนบริ
คอน้ำมูได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่จันดาบ้านนาก็คอเอาน้ำมูเนาะมูให้แหน่บัดสิชุดลึดเขาเดียว แหน่ เบิดเลยพาด
ปอทุ
เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องอยากได้พันธุ์ได้แนวมันนำอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขนาดบ่ลำบ่ได้งามเลยพี่น้องเลย
กระโดดกระเดเนาะลำกระไดกระดดกระเด็ด
โอ้ยคันว่างามใส่พุ่นใส่ปุ้ยจิบเจือจิกว่านี้ก็บ่จักแล้ว
ยันกลฉามเงาบนมือเนาะค่อยวะ
เว้ย
<laughs> โอ้ยหำเย้ยเบิ่งในหาม มันป้านั่น จะอ่อนบ่หำ อือ โอ้ยต้องไปแข่งแดดน้ำอย่างเด้บาดนี่ ไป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 ห่มไป
เอ้ยนี่
โอ้ยนั่นบ่ปานใดเลยเขาอยากได้แนวมันนำเจ้านะ <laughs> เขาอยากได้นะก็รออยู่ เออน่ะเหาะมานี่เลยพ่อแม่พี่น้องก็ได้สองโลเนาะ อืมอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยได้ซ้ำนี่เนาะประมาณนี้แหละมันก็ได้ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะฮอนแดดฮอนนายแล้วเนาะ เบิร์ดสุขุสุคนเด้อคลิปหน้าจะมาคบกันใหม่คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ฮักแพงกันคือเก่าคือเดิม ก่อนอื่น
ป่าตัวนี้งาม
มาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนากะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะเป็นกำลังใจให้เนาะ พอผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ม่วนบ่โนนหูก็ทักทายมาเด้อทางช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้ปรับปรุงความเว้าความจาเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องโอ้หลายยายห้าง กล่าวคำว่าสบายดี